มีอาการหลากหลายเลยนะครับที่อธิบายไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร งั้นอาการบางอย่างเนี่ยสัมพันธ์กับภูมิแพ้อาหารแฝงอาการอะไรบ้างที่คุณควรจะต้องไปตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง สวัสดีครับผมหมอโก้นะครับ วันนี้อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้อาหารแฝงภูมิแพ้อาหารแฝงในการแพ้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่การแพ้แบบทั่วๆไปที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะเป็นแพ้ขนหมาขนแมวอะไรพวกนี้แต่นี่คือการแพ้แบบอาหารและเป็นการแพ้ภูมิคุ้มกันชนิด ไอ จี จี อาการมันจะหลากหลายมากจนบางคนก็งงว่านี่คืออาการภูมิแพ้เหรอเนี่ยอยู่ดีก็ผื่นขึ้นมาไม่สัมพันธ์กับอะไรสักอย่างมีสิวอักเสบในวัยที่ไม่ควรเป็นสิวหรือสิวอักเสบเรื้อรังคือรักษากับหมอผิวหนังมาเป็นปีแล้วก็ไม่หายหรือว่ามีผื่นตามตัวเราก็ไปเที่ยวหาว่าใช้ผงซักฟอกอะไรน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรทำให้เราเป็นผื่นใช่ไหมพวกนี้มันเกิดจากภูมิแพ้อาหารแฝงจากอาหารที่เราทานเข้าไปแล้วไปกระตุ้นภูมิแพ้เราให้มันเป็นมากขึ้นงั้นอาการพวกนี้คืออาการที่เราเจอได้ทั่วๆไปเป็นปกติหรือบางคนก็มีฮอร์โมนผิดปกติค่าฮอร์โมนความเครียดมันไม่เป็นไปตามแบบที่ควรจะเป็นหรือค่าฮอร์โมนต้านเครียดที่เรียกว่า ดี เอช อี เอ มันตกเนื่องจากว่าเรานอนไม่ดีเรามีความเครียดสูงร่างกายมีการอักเสบสูงพวกนี้ฮอร์โมนก็ตกฮอร์โมนพวกนี้ตกบางทีก็พาไปที่ไทรอยด์ไทรอยด์ก็ตกก็จะทำให้เราอ้วนง่ายขึ้นกินนิดเดียวหายใจแรงหน่อยก็อ้วนละคุณควรจะต้องมาตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง ถ้าสนใจคลิปสาระดีๆแบบนี้คลิปสุขภาพดีๆขอเชิญติดตามที่ Facebook TikTok หรือว่า YouTube ของ Medtopia Clinic ครับ